สวัสดีครับผมอีสานบ้านนาฟิชชิ่งครับผมวันนี้มา อยู่หนองตกปลาอีสานบ้านนาฟิชชิ่งครับหนองตัวเองนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผมอยู่หมองไก่ผู้ครับเนาะผม หนองกะกว้างๆครับผม ครับ ทั้งเทียงครับผม ครับผม วันนี้มานั่งเล่นอยู่หน้าครับผม มาตกปลาแล้วก็ตัวเองครับมาเบิ่งใส่ปลาครับผมที่ผมปล่อยไปประมาณ2 เดือน 2 เดือนครับเนาะ โอเคครับเดี๋ยวก็ไปติดตามเบิ่งครับว่าวันนี้จะมีผลงานหยังครับผมตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงครับ6 โมง6 โมงแลงครับผมเนาะ ไปเลยครับผม นี่ครับผมบรรยากาศยาม6 โมงแลงครับเนาะ เที่ยงครับผมก็เฮ็ดแล้วแล้ว มองนั่งเบิ่งอาการปลาทุ่นปลาครับผมเนาะ ลองใส่ปลาใหญ่ส่ำใดครับผมนี่ครับทุ่น ภาพจะแตกเลยครับเพราะว่าผมใส่โทรศัพท์ถ่ายครับผม ครับ บรรยากาศยามแลงครับเนาะผมเนาะ6 โมงแลง ผมคิดว่าน่าลมจะมานะน่า ยามหนาวจะมานะครับผมเห็นลมออกแต่ เช้าๆครับผม บรรยากาศครับ บ่ออีสานบ้านนาฟิชชิ่งครับเนาะ จะปล่อยให้เขานักตกปลาตกปีหน้าครับผม นี่ครับผม แอ่งมันฮอดพุ่นครับผมฮอดวางแจนะครับผมเป็นหลักเป็นผักมานะครับเนาะ นี่แหละครับผม นั่งตกปลานะครับผมนี่ครับผมตัก ตก27ครับผม27 ไม่ตายครับผมนี่ก็ใส่เหยื่อของนานิ่มครับผมนิ่มนวลครับผม แต่ว่านี่ผมอันนี้เหยื่อปลานิลผมได้มาลองเบิ่งกันเนาะ ตั้งให้อาหารปลาครับผมนี่ครับผม เหยื่อ1 โลของ NE ครับผมซุปเปอร์นินครับผม ตั้งให้อาหารปลาครับผมนี่ก็ อยู่เที่ยงก็มีระบบโซลาร์เซลล์ครับผม โซลาร์เซลล์ที่เฮ็ดขึ้นมาเองครับเนาะ นี่ครับผม ระบบ DC เที่ยงว่าปีหน้าเนี่ยว่าผมจะออกไปเป็นบ้านครับผม บรรยากาศมีห่างหายไป หลายอาทิตย์ครับผมขอ ยุ่งงานการงานครับเนาะ ครับนี่อาการตุ่นก็เริ่มตีนะครับผมปลาส่วนมากปลาน้อยหลายครับผมแต่ว่าผมก็ตกปลาใหญ่ได้ ก่อนหน้านั้นนะครับผม อาจจะตุ่นมีอาการครับผม ปลาน้อยหลายครับผมมีปลาตะเพียน ปลานวลจันทร์แล้วก็ปลานิลครับผม ปลาเก๋าก็มีปลาในทองครับผมแล้วก็ปลานิลไซส์ใหญ่ แต่มันก็หาไม่ยากอยู่ครับผม ตกก่อนนี้ได้2โตครับผมได้ปลาสวายแล้วก็ นวลจันทร์ครับผม นี่แหละครับ บรรยากาศยามแลงครับเนาะมันอยู่6 โมงแล้ว6 โมง6 โมงครึ่งเลยครับ เริ่มมืดแล้วครับผม ผมก็เริ่มบ่เห็นทุ่นแล้วครับผม ทุ่นมันดอกน้อยเกินไปนะครับผม ก็ปลาเขากวนอยู่ตอนนี้ครับผม เข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามให้เขาเด้อครับผมอีสานบ้านนาฟิชชิ่งครับผม สร้างมาก็ปีกว่าแล้วครับผม เงินบ่ฮอด100เหรียญก็บ่ได้เงินครับเนาะมันดึงคืนครับผม YouTube เป็นกฎเพิ่นครับผม ก็เฮ็ดไปเรื่อยครับผม เงินบ่ต้องสำคัญครับผมเพียงแต่ว่าผมลงคลิปให้ คนที่ติดตามผมเบิ่งครับเนาะให้เพิ่นเบิ่งครับผม นี่ครับผมก่อนกลับก็ได้ปลาดุกตัวหนึ่งครับผมเมื่อให้แม่ ปลาที่เหลือผมก็ปล่อยครับผม ปล่อยเบิดครับผมตกเอาแต่ปลาดุกนี่แหละปลาดุกกับปลานิลไซส์ใหญ่แต่ว่าปลานิลไซส์ใหญ่ผม ตกบ่ได้ครับผมมีแต่ปลาน้อยกวน ครับผมเดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวพาไปเบิ่งระบบไฟกันครับผม นี่ครับผมเถียงนาที่ผมสร้างใหม่ครับผมเฮ็ดใหม่หลังจาก ปล่อยเขาตกปลาปีก่อนครับผมก็ได้เงินมาสร้างเถียงกันเนาะ นี่ครับผมระบบไฟโซลาร์เซลล์ครับผมนี่ครับผม ไปเบิ่งกันครับผมทางขึ้น นี่ครับทางขึ้น ผู้ครับผมตอนนี้6 โมง 6 โมงกว่าแล้วครับผมประมาณ6 โมง 24ครับผมจะ6 โมงครึ่งแล้ว ครับผมนี่ สะพานทางขึ้นครับผม พาเบิ่งระบบไฟโซลาร์เซลล์ครับผมที่เฮ็ดเองนะครับ นี่ครับผม DC ครับผม12 วัตต์ครับผม นี่ครับผมตู้ยังใช้งานคือเก่าครับเนาะ นี่ตู้ควบคุมระบบปั๊มน้ำอัตโนมัติครับผมตอนนี้ปั๊มผมก็กลับบ้านแล้ว นี่ครับผมตั้งเวลาได้ อันนี้เปิดไฟครับผมเปิดไฟ นี่ครับผมตัวนี้ ถ้าเปิดปิดทางนี้ไปตั้งเวลาครับผมอัตโนมัติ นี่ระบบ ชาร์จครับผม นี่ AC 12 วัตต์ DC ครับผม นี่ตัวเลข ไฟครับผมว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ แบตเตอรี่เหลือ93ครับผม เดี๋ยวผมจะให้มันเปิดปิดอัตโนมัติครับมื้อนี้ นี่ครับผม นี่6 โมงครึ่งมันจะทำงานครับผม ตอนนี้ ครับผมน้องอีสานบ้านนาฟิชชิ่งครับผม เดี๋ยวย่างมาเบิ่งบ่ออีสานบ้านนาฟิชชิ่งครับผม เนี่ยมืดแล้วครับ 6 โมงครึ่ง ตอนผมถ่ายตกปลานั้นกำลังวางช่วง 6 โมงครับผม ตอนฮอด 6 โมงครึ่งลืมเบิ่งนาฬิกาครับเนาะ เดี๋ยวผมมาเบิ่งครับ ไฟใต้ตารางเถียงก็เป็นระบบโซลาร์เซลล์ครับผม ด้านบนแผงน้อยๆครับผมนะ นี่ครับผม ครับ เถียงนา บรรยากาศ ถ้าคนมักกินเบียร์กินเหล้าก็มานั่งจิบเบียร์นี่ชิลๆครับเนาะ แต่ว่าผมบ่ได้กินเบียร์กินเหล้า นั่งกินช่วงปีใหม่แล้วกินหยังกันเนาะ นี่บรรยากาศบ่ออีสานบ้านนาฟิชชิ่งครับผม ในปีหน้าจะเปิดให้นักตกปลาจังหวัดมุกดาหารตกครับผม ตกเก็บค่าคันเขาเนาะ คาดว่าจะเก็บค่าคันประมาณ 450 ครับผม จะมีรางวัล รางวัลที่ 1 อาจจะเป็นคันเบ็ด คันเบ็ด พวกตระกูลจักรพรรดิ หรือว่าเป็นเงินรางวัลครับเนาะ อาจจะเป็นรางวัลที่ 1 อาจจะได้ 1,000 ครับผม รางวัลที่ 2 ก็อาจจะ 500 ลงมาที่ 3 ก็จะ 300 ประมาณนี้ครับผม มีอุปกรณ์พวกตกปลา ก็จะซื้อจากอีสานร้าน SJ Fishing มุกดาหารมาให้นักตกปลาเพิ่นตกครับผม ที่ค่าคันผมอาจจะเก็บค่าคันละ 450 ครับผม แล้วก็คนก็อาจจะรับบ่เกิน 40 คนนะครับผม แต่หาจัก 35 คนขึ้นผมก็จะเปิดครับผม เพราะว่าตอนนี้หนองมันรับหลายคนครับผม หนองมันได้แคบมันกว้างขึ้นกว่าเก่าครับผม นี่ครับ นี่ แล้วก็ฮอดมุมครับ ตอนนี้มันเหมือนบ่เห็นครับผม เดี๋ยวผมจะบินโดรนให้เบิ่งครับเนาะ โดรนให้เบิ่งอีกภายหลังครับ ผมได้ให้หมู่เพิ่นมาบินให้เบิ่ง นี่ครับผม ปลานี่ผมปล่อยประมาณ ปลานิลผมปล่อยประมาณหว่าง 6,000 ตัวกว่าโตครับผม รวมทั้งปลามันแหน่ ปลานิลมัน ปลานิลออกเลี้ยงลูกครับผม ปลาตะเพียน ปลานวลจันทร์ครับผม ปล่อยแล้วก็ประมาณ ถ้ารวมๆแล้วก็ประมาณหมื่นตัวครับผม ประมาณหมื่นกว่าตัวนี่แหละครับผม ที่ผมปล่อยลงไปนี่ เดี๋ยวตอนมันใหญ่มา เดี๋ยวมันใหญ่มาประมาณจัก 6 เดือน ผมจะมาเกลืออาหาร แล้วก็จะถ่ายเบิ่งอีกทีว่าปลามันหลายส่ำใด น่าจะได้ครับเนาะ โอเคครับผม สำหรับมื้อนี้ผมก็จะกลับบ้านแล้วครับผม เพราะว่ามันมืดแล้วครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดติดตามช่องอีสานบ้านนาฟิชชิ่งนะครับเด้อ เพราะว่าช่วงนี้ผมบ่มีเวลามาถ่ายครับผม จะได้ก็ฝากกดติดตามให้คนเขาเบิ่งหลายครับเนาะ ครับผม ไปแล้วครับผม สวัสดีครับผม